สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กันกับรายการ Super Villain Story การเดินทางของเหล่าตัวร้ายกันนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเดินทางของตัวร้ายตัวแรกของ SpiderMan ฉบับโทบี้แบ็กไวเมื่อ 20 ปีที่แล้วนอร์แมนออสบอร์นหรือ Green Goblin กันนั่นเองนะครับ ซึ่งผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของเขาใน Spider-Man No Way Home ที่จะเข้าฉายเร็วๆนี้กันนั่นเองแล้วนะครับ ไปดูกันครับว่าเรื่องราวของชายคนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ นอร์แมน ออสบอร์น เขาเกิดในวันที่ 11 ตุลาคม ปี 1945 ในรัฐเมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ในช่วงชีวิตวัยเด็กของเขาครับ เขานั้นมักจะถูกพ่อ ผู้เป็นนักประดิษฐ์ที่ล้มเหลวในธุรกิจข่มเหงตัวเขา และแม่อยู่เป็นประจำทุกวัน แม้ในวัยเด็กของนอร์แมนครับ จะมีปมในครอบครัว แต่เขาก็เติบโตมาได้ แล้วยังเป็นอัจฉริยะอีกด้วย ซึ่งความหัวดีของเขาครับทำให้เขานั้นจบการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีเมสซาชูเซตส์ในวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น และ 2 ปีต่อมานอร์แมนก็ได้ก่อตั้งบริษัท Oscorp ของตัวเองขึ้นมาทว่าการเริ่มต้นในธุรกิจของเขานั้นเป็นไปได้ไม่ค่อยสวยนัก นอร์แมนต้องเอาบ้านของตัวเองเข้าจำนอง และระดมทุนจากที่ต่างๆ เพื่อที่จะให้บริษัทของเขาผ่านพ้นช่วงเวลาอันเลวร้ายไป แล้ววิกฤตใหญ่ครั้งนี้เขาก็ผ่านมันไปได้ ซึ่งต่อมาครับบริษัทของเขาก็ยังคงสะดุดเป็นครั้งเป็นคราวอยู่เสมอมา แม้ว่าเขานั้นจะเป็นอัจฉริยะ แต่ทว่าในการบริหารธุรกิจนั้น กลับเป็นที่สงสัยของคณะกรรมการคนอื่นๆ ถึงความสามารถในการทำงานของเขาทำให้นอร์แมนครับต้องเกลี้ยกล่อมคณะกรรมการของเขาให้ไว้เนื้อเชื่อใจ จนทำให้เขาได้ไปต่อ พร้อมกับมีผู้สนับสนุนรายใหญ่ เป็นนายพลจากกองทัพสหรัฐที่เข้ามาอุดหนุนซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ จนทำให้นอร์แมนนั้นร่ำรวยขึ้นมาจากธุรกิจของเขาเป็นอย่างมาก จนในปี 1984 ครับ นอร์แมนออสบอร์นก็ได้ให้กำเนิดลูกชายแฮร์รี่ออสบอร์นนั่นเอง แต่ทว่าภรรยาของเขากลับเสียชีวิตในเวลาต่อมานอร์แมนได้กลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว ที่ไม่ได้สนใจครอบครัวของตัวเองสักเท่าไหร่ เขาเอาแต่มุ่งมั่นอยู่กับสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีใน Oscorp Industry จนหลายปีต่อมาครับ นอร์แมนก็ได้ให้ลูกชายของเขาเข้าเรียนที่ Midtown School ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ ซึ่งลูกชายของนอร์แมนมักจะเล่าให้ฟังอยู่เสมอว่าปีเตอร์นั้นเป็นเพื่อนสนิท นอร์แมนเองที่ได้พบครั้งแรกก็ค่อนข้างทึ่งในความเนิร์ดของปีเตอร์ จนอยากจะรับปีเตอร์มาเป็นลูกบุญธรรม และในระหว่างเดียวกันนั่นเอง Oscorp Industry ก็ใหญ่โตขึ้นมาเรื่อยๆ นอร์แมนได้สร้างสิ่งประดิษฐ์มากมายครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เพื่อใช้ในการทหารทั้งนั้น และไม่นานหลังจากนั้นครับ นอร์แมนก็ถึงคราวตกที่นั่งลำบากอีกครั้ง จากโครงการใหม่ของทางกองทัพสหรัฐที่ได้ยื่นโจทย์มาให้เขา มันเป็นโครงการที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับมนุษย์ ภายใต้ชื่อ Human Performance Enhanced นอร์แมนจึงได้ก่อตั้งทีมนักวิทย์ของเขาขึ้นมาทันที โดยได้ดร.สตอร์มมาเป็นมือดีให้กับโครงการนี้ พวกเขาได้เริ่มทำการค้นคว้าและทดลองจนสามารถสร้างตัว prototype ขึ้นมาได้ และได้ลองใช้งานมันกับหนูทดลอง ซึ่งค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดีครับ หนูนั้นมีความแข็งแรงขึ้นมาถึง 800% แต่ก็ต้องแลกมากับผลข้างเคียง ที่ทำให้พวกมันนั้นมีความก้าวร้าวเพิ่มขึ้นมาตามพละกำลังของมันด้วยดร.สตอร์มจึงลงความเห็นว่าการทดลองครั้งนี้เป็นที่ล้มเหลวยังเสี่ยงเกินไปที่จะใช้งานกับมนุษย์ได้ พวกเขาต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ทำให้นอร์แมนออสบอร์นครับค่อนข้างที่จะเข้าตาจน เพราะโครงการนี้ไม่เข้าใกล้ความสำเร็จแม้แต่น้อย แถมนายพลคนที่สนับสนุนเขาก็ได้เกษียณตัวเองออกไปแล้ว นายพลสโคลัมผู้มาใหม่ ก็ไม่ค่อยชอบโครงการนี้ของนอร์แมนและขี้หน้าของนอร์แมนอีกเช่นกัน ซึ่งนายพลคนใหม่ได้ขู่ไปว่าถ้าเกิดว่างานนี้ไม่สำเร็จ เขาจะริบเงินทุนทั้งหมดไปให้บริษัทอื่น นั่นหมายความว่านอร์แมนจะเข้าสู่สภาวะล้มละลายอีกครั้ง เขาจึงเริ่มที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จไปได้ และเหตุการณ์ในครั้งนี้นี่เองครับ มันทำให้ชีวิตของเขานั้นได้เปลี่ยนไป เขาตัดสินใจใช้ตัวเองในการทดลองที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ พอเขารอไม่ได้อีกต่อไปแล้ว การทดลองครั้งนี้ได้เริ่มต้นขึ้น นอร์แมนถูกลมควันอยู่ในห้องทดลองแห่งนั้น แบบชักดิ้นชักงอ จนสุดท้ายชีพจรของเขาก็หยุดนิ่งไปครับ ดร.สตอร์มจึงได้หยุดการทดลองและเข้าไปช่วยนอร์แมนเอาไว้ ไม่นานนักเขาก็ได้ตื่นขึ้นมา พร้อมกับความก้าวร้าวทันที พละกำลังเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ที่สำคัญมันมาพร้อมกับความโหดเหี้ยม และไม่เป็นตัวเองสุดๆ จนนอร์แมนพลั้งมือฆ่าเพื่อนร่วมงานอย่างดร.สตอร์มไป หลังจากนั้นเขาก็ได้ขโมยเอาอุปกรณ์ในออสคอปออกไป อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เครื่องร่อนและชุดที่จะทำให้เขานั้นกลายเป็น Green Goblin นั่นเอง ในวันต่อมาครับ นอร์แมนได้ตื่นขึ้นในบ้านหลังใหญ่ของเขา เขาจำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งต่อมาเขาก็ได้รับแจ้งการเสียชีวิตของดร.สตอร์มและอุปกรณ์บางส่วนของบริษัทที่หายไป เขาค่อนข้างช็อกอยู่ไม่น้อยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นฝีมือของตัวเขานั่นแหละ แต่เขานั้นจำอะไรไม่ได้เลยทว่าผลกระทบที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือทางกองทัพครับได้ถอนทุนทั้งหมดออกจากออสคอร์ปไปให้คู่แข่งอย่าง Quest Aerospace ที่มีวิทยาการเหนือกว่า ซึ่งเอาจริงๆครับนายพลคนนี้อยากจะเขี่ยนอร์แมนออกจากเส้นทางสายนี้อยู่พอสมควร ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปจงเกียรติจงชังกันตั้งแต่ตอนไหน แน่นอนครับว่าการถอนทุนของทางกองทัพในครั้งนี้ Oscorp Industry เข้าสู่ภาวะวิกฤตอีกครั้ง ไปพร้อมๆกับอาการหลอนของนอร์แมนที่เสียงในหัวของเขาเริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆ ณ ขณะเวลานั้นนอร์แมนเองไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเช่นไร แต่ทว่าตัวเขานั้นก็ยังมีโชคช่วยบ้าง เพราะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นมา เหตุระเบิดจากการทดลองของ Aerospace ทำให้นายพลผู้ไม่ชอบขี้หน้าของนอร์แมนได้ตายไปในเหตุการณ์นั้น แน่นอนครับว่านี่คือฝีมือของ Green Goblin ซึ่งก็เป็นตัวเขานั่นแหละ แต่ตอนนี้นอร์แมนยังไม่รู้ตัวว่ามันทำให้บริษัทของเขากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง Oscorp Industries ได้ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งกินส่วนแบ่งการตลาดที่เยอะที่สุดในการขายอาวุธให้กับกองทัพจนในเวลาต่อมาครับลูกชายของเขาก็สำเร็จการศึกษานอร์แมนได้เจอกับปีเตอร์อีกครั้งเขาเห็นปีเตอร์เหมือนกับลูกของเขาอีกคนหนึ่งนอร์แมนพร้อมที่จะสนับสนุนเด็กคนนี้มากๆแต่ทว่าปีเตอร์ก็ยังคงเลือกทางเดินของตัวเองซึ่งหลังจากจบการศึกษาทั้งสองครอบครัวนี้ก็ไม่ได้แยกห่างกันไปไหนไกลเพราะด้วยความปังของ Oscorp Industries ทำให้นอร์แมนได้ย้าย headquarter มายังใจกลางเมืองนิวยอร์กที่ไม่มีใครกังขาในความเป็นประธานบริษัทของเขาทว่าความชิบหายก็มาเยือนเขาอีกครั้งแล้วครับเนื่องจากคู่แข่งคนเดิมได้ทำการระดมทุนครั้งใหญ่มีเม็ดเงินมหาศาลจนสามารถซื้อ Oscorp ได้ในราคาที่สูงลิ่วมันเป็นราคาที่โดนใจคณะผู้บริหาร Oscorp มากพวกเขาจึงตัดสินใจที่อยากจะขายหุ้นทั้งหมดของบริษัทนี้ให้กับคู่แข่งไปการกระทำของคณะกรรมการ Oscorp นั้นเป็นการกระทำที่ไม่ได้สนใจใยดีอะไรนอร์แมนผู้เป็นประธานบริษัทตัวจริงเลยแม้แต่น้อยซึ่งคณะกรรมการเหล่านี้ก็ไม่ชอบการบริหารของนอร์แมนอีกด้วยเช่นกันและอีกหนึ่งเงื่อนไขครับที่สร้างความเจ็บปวดให้กับนอร์แมนมากๆคือการที่จะขายหุ้นของบริษัททั้งหมดออกไปได้คือนอร์แมนจะต้องออกจากบริษัทนี้ไปก่อนมันทำให้เขาเจ็บใจมากๆที่ต้องโดนไล่ออกจากบริษัทของตัวเองที่ก่อตั้งขึ้นมากับมือนั่นเป็นเหตุให้ Green Goblin ต้องออกโรงอีกครั้งครับกลางเทศกาล World University Festival กลางฝูงชนมากมายกอบบินได้ตรงมาที่นี่เพื่อทำการสังหารคณะกรรมการของ Oscorp ที่กำลังรวมตัวดื่มฉลองกันให้กับความร่ำรวยที่กำลังจะมาถึงแน่นอนครับว่า Green Goblin ก็ได้มาร่วมฉลองด้วยแต่ไม่ใช่เป็นการดื่มแต่เป็นลูกระเบิดของเขาต่างหากเพียงลูกเดียวเท่านั้นครับก็ทำเอาพวกที่จะขายบริษัทของเขานั้นเหลือแต่โครงกระดูกซึ่งการกระทำของ Green Goblin ต้องบอกเลยว่าเป็นการกระทำที่อุอาจมากเลยทีเดียวเขาไม่สนใจเลยว่าใครจะได้รับลูกหลงในครั้งนี้แม้แต่ลูกชายของเขาเองที่อยู่ตรงนั้นด้วยเช่นกันไม่นานครับสไปเดอร์แมนก็ได้โผล่มาจัดการเขาทำให้ทั้งสองนั้นได้เปิดฉากการต่อสู้กันเป็นครั้งแรก Green Goblin ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายผู้บริสุทธิ์หรือความเจ้าเล่ห์หลอกลวงทว่าสไปเดอร์แมนก็หยุดเอาไว้ได้จนทำให้ Green Goblin ครับต้องล่าถอยไปตอนนี้กอบบินมันรู้แล้วว่าศัตรูที่แท้จริงของมันนั้นคือใครเป็นสไปเดอร์แมนนี่แหละ การปรากฏตัวอย่างอุอาจของ Green Goblin ในครั้งนี้ครับทำให้สื่อน้อยใหญ่ต่างพาดหัวข่าวแล้วชื่อของ Green Goblin ก็มาจากตอนที่ JJ เจมิสันบก. Daily Bugle เป็นคนตั้งชื่อให้ซึ่งลูกน้องของแกก็ได้เสนออีกชื่อหนึ่งขึ้นมาให้มันดูน่ารักขึ้นว่าเราควรจะพาดหัวข่าวด้วยชื่อกรีนมินนี่ดีกว่าแต่ว่าตาเจเจแกก็ไม่เอาครับ
แจ้งจดลิขสิทธิ์ชื่อ The Green Goblin ใครพูดชื่อนี้ต้องจ่ายเงินให้กับฉัน
ชื่อกรีนมินี่ดีกว่าไหมครับ
ในระหว่างเดียวกันนั่นเองครับในหัวของนอร์แมนออสบอร์น Green Goblin นั้นมันก็เริ่มส่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆจนมันเริ่มเผยตัวตนออกมาแล้วเล่าให้นอร์แมนฟังว่าต้นกำเนิดของมันนั้นมาจากอุบัติเหตุเล็กๆในการทดลองครั้งนั้นและเหตุบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ทำให้นอร์แมนนั้นรวยเอารวยเอาอยู่คนเดียวไม่ได้มาเพราะโชคช่วยหรอกนะแต่เป็น Green Goblin นี่แหละที่คอยจัดการเก็บกวาดเรื่องที่นอร์แมนไม่อาจทำได้ทว่าตอนนี้ศัตรูตัวจริงของมันได้ปรากฏขึ้นมาแล้วมันเลยขอให้นอร์แมนร่วมมือกับมันเพื่อจัดการกับสไปเดอร์แมนหรือไม่ก็ชักชวนให้เข้าร่วมกระบวนการด้วยกันซะว่าแล้วครับ Green Goblin ก็ออกปฏิบัติการทันทีตรงมาที่สำนักพิมพ์ Daily Bugle พร้อมกับจับตัวเจเจเจมิสันเอาไว้เพื่อที่จะถามถึงคนถ่ายรูปของสไปเดอร์แมนทว่าทันใดนั้นครับสไปเดอร์แมนก็ปรากฏตัวออกมาด้วยเช่นกัน Green Goblin ที่มาด้วยแผนชักชวนเข้าร่วมกระบวนการก็ได้วางยาสไปเดอร์แมนแล้วนำตัวไปเพื่อที่จะเจรจาสันติภาพระหว่างคนทั้งสองกอบบินมันได้โน้มน้าวสไปเดอร์แมนต่างๆนานามันอ้างว่าทั้งคู่นั้นไม่ต่างกันต่างคนต่างเป็นอภิสิทธิ์ชนก่อนจะตรงมาเบิร์ดกะโหลกทีนึงแล้วพูดความจริงของโลกนี้ให้ฟังว่าสิ่งที่สไปเดอร์แมนนั้นพยายามทำอยู่ที่ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผู้คนรู้อะไรไหมสุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะเกลียดนายอยู่ดีถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนายทำพลาดหรือทำในสิ่งที่ไม่ถูกใจพวกเขาพร้อมกับทิ้งท้ายด้วยการขู่ว่าจะเอายังไงถ้าเกิดว่าทั้งสองต้องสู้กันนั้นจะมีผู้บริสุทธิ์อีกมากมายต้องตายหลังจากนั้นกอบบินมันก็จากไปครับทิ้งเวลาให้สไปเดอร์แมนได้ตัดสินใจซึ่งสไปเดอร์แมนเองก็มีความลังเลใจอยู่พักหนึ่งแต่ก็ได้ไม่นานมากครับเพราะ Green Goblin นั้นมันเริ่มรอไม่ไหวเลยจัดฉากโจมตีในเหตุการณ์ไฟไหม้ทั้งสองนั้นแลกหมัดกันไปมาก่อนจะแยกตัวออกจากกันสไปเดอร์แมนได้แผลเลือดตกยางออกไปเล็กน้อยส่วนนอร์แมนหนีกลับมาเปลี่ยนชุดรีบกลับมาวันรวมญาติของลูกชายเป็นตอนนี้เองที่กอบบินมันได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วสไปเดอร์แมนนั้นเป็นใครจากการสันนิษฐานของตัวเขาซึ่งนั่นได้ชี้ไปหาปีเตอร์ปาร์เกอร์จากรอยเลือดที่อยู่ในห้องของปีเตอร์และแผลที่ปีเตอร์ได้รับมาสดๆร้อนๆเขามั่นใจมากๆว่าสไปเดอร์แมนต้องเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์คนใกล้ตัวของเขานี่แหละที่นอร์แมนเคยอยากจะรับมาเป็นลูกบุญธรรมเสมอมาเมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นนอร์แมนก็รีบออกจากปาร์ตี้มาทันทีพร้อมกับสอนวิธีจีบหญิงให้ลูกแบบที่
สำหรับเรื่องแฟนแกเนี่ยฉันจะบอกแกให้เอาบุญนะ แกควรฟันเธอให้หายอยากแล้วก็รีบเขี่ยทิ้งไปซะ
เมื่อกลับมาถึงบ้าน Green Goblin มันก็เริ่มบงการและวางแผนอีกครั้งตัวตนที่แสนดุร้ายของนอร์แมนต้องการที่จะทำให้สไปเดอร์แมนนั้นเจ็บปวดที่สุดถึงหัวใจโดยการเปิดฉากโจมตีคนรักของสไปเดอร์แมนแน่นอนครับคนแรกที่โดนก็คือป้าเมย์แล้วรายที่2ก็คือ MJ ที่นอร์แมนนั้นรู้เรื่องความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่จากความผิดหวังของลูกชายตัวเอง Green Goblin มันเลยได้ใช้ตรงนี้จับตัว MJ มาไว้ที่กลางสะพานเพื่อที่จะเล่นเกมกับสไปเดอร์แมนให้เขาเลือกว่าจะช่วยใคร ระหว่างคนที่รักและคนทั่วไปที่อยู่บนกระเช้าลอยฟ้านับ10คน หลังจากนั้น Green Goblin มันก็ได้ปล่อยทั้งสองลงพร้อมกันสไปเดอร์แมนเลือกที่จะช่วย MJ ครับ แต่ด้วย skill พระเอกของเขา เขายังสามารถช่วยคนบนกระเช้าไว้ได้อีกด้วย แต่มันก็ทำให้เขาตกที่นั่งลำบาก เพราะสไปเดอร์แมนนั้นได้เป็นเป้านิ่งกลางอากาศทำให้ Green Goblin เปิดฉากโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนที่สไปเดอร์แมนจะได้พลังคุณธรรมช่วยเอาไว้ ประชาชนลุมปาข้าวของใส่ Green Goblin จนทำให้เขานั้นต้องลากสไปเดอร์แมนออกมาแบบดวลเดี่ยว2ต่อ2 Green Goblin ครับได้เปิดฉากโจมตีอย่างไม่ยั้งทั้งเตะทั้งถีบแถมปาระเบิดอัดหน้าสไปเดอร์แมนไปจังๆ เขาเกือบจะสังหารได้แล้ว แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับลูกฮึดของสไปเดอร์แมนเขาโดนโต้กลับแบบถูกอัดจนน่วมทำให้นอร์แมนต้องออกอุบายไปว่าข้างในตัวเขานั้นมี2ตัวตน ซึ่งคนที่ชั่วร้ายก็คือ Green Goblin นอร์แมนขอให้ปีเตอร์ช่วยเขาจากน้ำมือของ Green Goblin หน่อย แน่นอนครับว่าถึงตอนนี้นอร์แมนและ Green Goblin แทบจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว และไม่นานหลังจากนั้นมันก็ได้เผยธาตุแท้ออกมา พร้อมกับปล่อยเครื่องร่อนแทงข้างหลังสไปเดอร์แมนทว่าสไปเดอร์แมนที่ไม่เคยอินกับคำโน้มน้าวของนอร์แมนหรือ Green Goblin แม้แต่ครั้งเดียว ก็ไหวตัวทันทำให้ Green Goblin ต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของตัวเอง และก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะหมดไป เขาก็ได้ขอร้องสไปเดอร์แมนหรือปีเตอร์ปาร์เกอร์เอาไว้ ว่าอย่าบอกลูกชายของเขาถึงเรื่องราวทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้น ก่อนที่ Green Goblin หรือนอร์แมนออสบอร์นจะสิ้นใจตายไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวการเดินทางของนอร์แมนออสบอร์นหรือ Green Goblin ศัตรูตลอดกาลของสไปเดอร์แมนเท่าที่เห็นชีวิตของเขาค่อนข้างเจ็บปวดพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับทว่าอีกด้านหนึ่งเขาเองก็ดึงศักยภาพด้านมืดของตัวเองออกมาใช้ได้อย่างน่ากลัวทีเดียว เป็นตัวร้ายที่ช่างพูดช่างเจรจา ต้องรอดูต่อไปกันครับว่าการปรากฏตัวใน No Way Home ครั้งนี้ เขาจะมีโอกาสได้โน้มน้าวสไปเดอร์แมนคนใหม่ใน MCU หรือไม่ เร็วๆนี้เราจะได้รู้กันแล้วล่ะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว ก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วย และหากรักกันมากกว่านั้นครับ อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และอย่าลืมไปติดตาม JoonnerMy ตามช่องทางอื่นๆ ในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ